รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่า ช่องทางอีสาน Family มื้อนี้สิมากินจุครับ โอ้ย แมงวันก็หลายโพดหลายโพ ได้เนื้อมาจุ ได้แต่เนื้อกับเครื่องใน ตับบ่มีดอก แล้วผักก็ โอ้ย บรรยายบ่ถืกเลย จักผักหยังต่อผักหยังแหน่ หลาย ผักสวนครัว เอ้า บ่ต้องเว้าหลายดอก หิวแล้ว นี่ เอา หยิบ โอ้ แมงวันนี่ก็หลายคักเว้ย แต่ว่าภาษาเขมรเพิ่นเอิ้นแมงครุยว่าซั่นนะ ลองมันก็น่า แจ่วขมๆ นี่ หลายโพดหลายโพด แมงวันนี่ก็ได้ เขือปลูกเอง เบิ่งเพิ่นมา หัวเขียวมีแต่โตใหญ่ หรือแขกไม่ได้รับเชิญ เบื่อเลยเด้พวกมึง จับได้กูสิสีแม่งมันตายเบิด มึงก็น่าแมงวันนี่นะ ของบ่มีประโยชน์ปะเหยา เนื้อขาวสด ขาลงตี 5 ไปบ่ทันบ่ได้ตับ ญาติกันว่าซั่น ตื่นสวยพอ
มันยังไม่ได้อารมณ์ ต้องกินซุปอีก ไปเข้าไป ก็ไปตัด
โพดโพงโมกจัง ทำมันขายของ เบอร์เศร้าตีนเศร้ามือเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามันขายดับขายดี ไรแมงวัน มันละย้ายพอถือไว้พักกันแล้ว เท่ากินข้าวนี้แมงวัน รีอยู่สู้แก่พักกันได้ ขมได้ใจครับว่าบี แก้วก็ได้ FC มาซอยอะไรของวันเห็นไหม หลายหรือพี่น้องเอ้ย ใช่ปะ โคตรพวงโมกแต่ง กินมันทั้งหวดเลยพระกฐิน ฟังเลยเนาะ หลายโพดเลยแต่ตัวหัวเขียว ก็การเห็นก็มี
ไม่ต้องหรอกมันเห็นกล้องเพราะว่า
คือได้บ่ได้ตับ ของมัก ได้แต่เนื้อ กับผ้าขี้ริ้ว คันแทนาก็บ่ได้ ขายดีหลายเนื้อก็ได้
ก็จะหาที่
ในห้อง
พาพ่อกินนู่น ป่า
ตาไป
กินในบ้านไม่ได้
หาผักกันพี่น้องเอ้ย เที่ยก็ฮ้อเลยเนาะ
กินในบ้านแล้วก็ใส่ตู้
ใบบอระเพ็ดไหม ว่ามันมีอยู่ ใบเจี๊ยก็ฮ้อ กินกับจุนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พอแล้ว นี่ ใบบอระเพ็ด อีสานบ้านข่อยเอิ้น เคียคอฮอว่าซั่น ใบ บอระเพ็ด มาสู มาญาติกูกิน
มันมาหาได้
ลูกโดดนี่จักบาท
ก็ไม่ต้องมาเลี้ยง ไม่พ่อกิน กินเสือมา
อื้อหือ
ไม่ต้องไปสนใจ
มันเล่าเอาเองเลยพี่น้อง โพ่ยโพ่ยเดี๋ยวได้บางวัน เนี่ยเสียอารมณ์ในตอนนี้อะ
เอาอย่างกินดู เขา
ดอกจอกนะครับ มันกินน้ำเปล่าหนีแมงวันพี่น้อง โอ้ย ห่าขวางเอ้ย กูแฮงป้อยบ่เป็น แฮงเว้าแฮงหลาย ครับ เนื้อต้องโลนึง กินก็บ่เบิดหรอก <coughs> แต่ตัวหัวเขียวๆ แมงวันก็ได้ หลายๆ กินก็บ่ทั่ว จักผักเนี่ย ของมักขาดแต่ตับ หน้าผลไม้เหรอ หน้าหมากไม้ หมากม่วง แมงวันหลาย พอกินพออิ่ม หอม ตังเลย เดี๋ยวทำเนื้อกันเด้อพี่น้องเอ้ย แมงวันหลายโพด แซ่บหลาย โอ้ เผ็ด น่าจัง น่าจัง เอาทางนี้ก่อน พี่น้องเอ้ย คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะครับ เพื่อว่าเป็นกำลังใจ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขออนุญาตผู้เพิ่นบ่กินดิบกินดายครับ ขอสวัสดีเด้อครับเด้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่ช่อง อีสาน Family บ๊ายบาย